ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ I am pimmie ก็กลับมาอีกแล้วกับแกะกล่องของติ่งจ้า อยู่ที่มุมเดิมของเราอีกแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้ ของที่แกะเป็นของที่มารวดเร็วทันใจมาก แต่ก็เซอร์ไพรส์ไม่หยุดไม่หย่อนเลย คือเราตื่นมาใช่ไหม ของสิ่งนี้มันตั้งอยู่ในบ้านเราแล้วจ้ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคุณพี่ Messenger ใส่มันมายังไง โยนเข้ามาแบบทอยลูกเต๋าหรือแบบว่า หรือแบบว่า หรือยังไงเราก็ไม่รู้ว่าสภาพของมันข้างในจะเป็นยังไง เราก็ลุ้นยิ่งกว่าของที่จะแกะออกมาอีกนะจ๊ะ ซึ่งของที่เราจะแกะวันนี้เราซื้อมาจากร้านนี้ค่ะ ร้านแมวนะจ๊ะ เออ เรายังไม่เคยสั่งร้านนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลย เออ และของสิ่งนี้ก็คืออัลบั้ม Rise นั่นเองจ้า นี่ ก็จริงๆ อัลบั้มนี้มีสองเวอร์ชันเนาะ เราก็สั่งเป็นเวอร์ชั่นธรรมดามา เพราะว่า ไม่มีตังค์นะจ๊ะ สั่งของเยอะเกินแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ แกะออกมาแล้วจ้า มีของแถมให้ด้วยทุกคน นี่ เป็นขนมแล้วก็ ลูกอม นมกระปุกสีแดงอะ่ะ น่ารักมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกัน ขอบคุณนะคะ ของแถมน่ารักมาก แล้วก็มี การ์ด เหรินหาวกับกวงกวงแถมมาให้ด้วย นี่ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาแกะอัลบั้มกันนะจ๊ะ เราขอติดอันนี้ก่อน หูกระต่าย เพิ่มความมุ้งมิ้ง ให้เหมือนกับเมนเราเองนะจ๊ะ ลั่วๆ ตอนงานทรายฉางชาคือมีแฟนคลับอะเอาหูกระต่ายแบบนี้ไปให้นาง แล้วนางก็ติด คือน่ารักมาก แล้วเราก็มีสิ่งนี้เหมือนกัน เราก็เลยขอติดเพิ่มความน่ารักเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้าอัลบั้มที่เราแกะออกมา อัลบั้ม Sunrise นะจ๊ะนี่ คืออัลบั้มเนี้ยเรามี challenge อย่างหนึ่งคือ เราจะมาลุ้นการ์ดกัน ถ้าเกิดเราได้การ์ดของลัวลัวเราจะ donate เข้าโปรเจกต์ลัว หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวนี้ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ อะเราก็เราก็ยัง donate เหมือนเดิม แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ อืมเรามาลุ้นกันดีกว่า คือกล่องน่ารักมาก โอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่จ้า สิ่งแรกที่เราเจอก็คือสติกเกอร์อีกแล้ว แล้วเราก็ไม่กล้าติดเหมือนเดิมก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ น่ารักมาก แล้วก็นี่ สิ่งนี้นะจ๊ะก็คือ คืออะไร คือ มันเป็นปกเพลงอะทุกคน แล้วมันก็มีเนื้อเพลงอยู่ข้างหลัง นี่ โอ้ย เป็นไอเนี้ยของอัลบั้มสองอะอัลบั้มสอง ชื่ออะไรวะ ลืม ขออนุญาต สวยมาก โอ้ my god งดงามมากจ้า คือจริงๆอะกราฟิกอันเนี้ยเราชอบมากเลยนะ เพราะว่าเป็นการนำโลโก้ของ R I S E มาทำเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ตามแต่ละเพลง ตามธีมของแต่ละเพลง อันนี้ก็จะเป็นไอเนี้ยหมากล้อมอะนี่ เพลงชาวเขาของเราแล้วจ้ะ แล้วก็ชื่อเจียวจุยกวาง
我们乘风破浪，拥抱雪朝阳。
สวยงามมาก โอ้ my god ชอบมากกราฟิกอันนี้ดีมาก นี่แล้วนางก็อยู่ซองใสแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็นแผ่น พอเห็นมันเป็นอย่างนี้มา แล้วก็มาถึงนี่จ้า photobook ของเราเล่มเล่มหนามากเลยอะแล้วสีทองแบบ อุ๊ย อันนี้สวยอะแบบดูหรูดูแพง get ปะเนี่ยแบบตรงเนี้ยพิมพ์เป็นแบบตัวนูนเลยอะฮารุฮารามาก แล้วก็ข้างหลังเป็นรหัสมอสนะจ๊ะ R วัน S E Rise หรือจะอย่างนี้ก็ได้ สายฟ้า มันมีการ์ดอยู่ในนี้เราจะมาลุ้นกัน ว่าเราจะเสีย หนึ่งพัน บาทในวันนี้หรือเปล่าการ์ดใครการ์ดใครการ์ดใครอ้ายเจียเจียจ้าได้น้องเจียนะจ๊ะ อุ๊ย น้องถือดอกกุหลาบแดงให้เราแน่เลยอ้ายเขินอะไรก็ไม่รู้อะสรุปว่าไม่เสีย หนึ่งพัน บาทวันนี้นะจ๊ะ ไว้ไปเสียวันหลังแทน เอ๊ะ นี่มันก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะจ๊ะ ของแต่ละคน อ่า ประมาณนี้ โอ้ยสวยงามจัง อันนี้ชุดเพลง Sunrise อุ้ยตาย อันนี้สวยมาก คุณพี่ ขอดูก่อน โอ้ my god ดูดีมาก โอ้โหหล่อจังเลยเออ โอ้โห หล่อมาก หล่อมากจริงๆ คือดีอะ ในเชิง ในเชิงเหมือนอยู่ในเครื่องบินหรือสถานีอวกาศ something อุ้ย ชุดนี้จ๋ายหล่อมาก ความดอก ดอกไม้อะ โอ้ย แพงจ้า อืม โอ้ my god อ่ะ ฉัน ฉันนึกว่าตัวนี้คือหมาล่าหรืออิงฮวา สรุปไม่ใช่นะจ๊ะ เมื่อกี้เปิดข้ามพี่ฉีไปอะ หล่อมาก เปิดอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห ดีจัง อุ้ย เจ้าล่างหล่อมาก แล้วก็ต่อมานะจ๊ะ เป็นรูปในเพลงที่เป็นยูนิต อันนี้ เปิดยากลำบากเหลือเกิน นี่ ยูนิตที่แยกไปแต่ละเพลง ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ฮึบ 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 นี่ เล่มมันหนาเปิดยากจัง โอ้ย โอ้ย หลิวแย่ แย่เกอ โอ้ย หล่อมาก โอ้โห ไม่รู้จะหวีดท่าไหนละจริง โอ้ my god อือหือ โอ้โห อุ้ย พี่เหลยรูปนี้ดีจัง ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็แต่ละหน้านะจ๊ะ แต่ละคนน่ะก็จะมีบทสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ ไปอ่านกันดูนะจ๊ะ มีทุกคนเลย แล้วก็สิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อเพลง ชอบมากเลยอ่ะ คือด้านหลังตรงนี้ก็ยังมี R วัน S E เป็นรหัสมอสอยู่นะ งานดีเทลละเอียดมาก แล้วสำหรับเราอ่ะ เอ่อ โลโก้ของ RIIZE มันสามารถออกแบบได้หลากหลาย เอาไปทำแบบกราฟิกได้หลายแบบ ออกแบบเป็นโลโก้ที่มากกว่าแค่สายฟ้าธรรมดาธรรมดา แล้วก็งานออกแบบของ RIIZE คือดีทุกอันเลย เนี่ย คือโลโก้นางอะ มันไม่ใช่แค่สายฟ้าธรรมดาเห็นไหม มันสามารถออกแบบได้ให้แบบเก๋หลากหลายมาก ชอบ นี่ เอาไว้นั่งร้องเพลง Happy birthday to me
So I say happy birthday to me.
又撑起这星火炬。
เพลงนี้น่ารักจริง แล้วคือ รูปวาดหนุ่มๆที่เป็น แบบนี้นะจ๊ะ ภาพกราฟิกคือ หล่อมาก เหมือนในเกมจีบหนุ่ม มี สิบเอ็ด คนเลือกเลยจ้ะ แผ่นนะจ๊ะ มีมาให้สองแผ่น ดำทอง ฮารุฮาราอีกแล้ว นี่ แกะออกมาให้ดู นี่ งาน detail คือสวย แผ่นสวยมาก ตรงซองก็มี โลโก้ แผ่นนี้ก็เหมือนกัน แต่อันเนี้ยจะไม่ใช่ ไม่ใช่สายฟ้าแต่เป็นรหัสมอส งาน detail ละเอียดมาก ซองเซิงอะไรคือไม่มีคำว่าธรรมดา แผ่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน สองแผ่น ดำทอง อันนี้เงินทอง โอ้ my god ดูแพงมาก โอ้ แล้วก็ลายบนแผ่นนะจ๊ะ จะเป็นแบบพระอาทิตย์ sunrise จริงๆ สวยมาก โอ้ appreciate งาน art ในอัลบั้มคือเต็มที่มากจริงๆเว้ยแก คุ้มคุ้ม ดีมาก ตุ้ยหวอหลายชัวร์ จากความคิดของเราแล้ว เรารู้สึกว่าอัลบั้ม RISE ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นเคยจ้า งาน art งาน detail งานของ ต่างๆที่ให้มาในอัลบั้มอ่ะ คือมันเกินกว่าที่ เราคาดคิดไว้ เหมือนครั้งที่แล้วที่เราแกะไปนะจ๊ะ อัลบั้มออฟไลน์ก็คือเต็มที่จุกๆเหมือนกัน รอบนี้ก็ยังคงจุกเหมือนเดิม แล้วก็ยังมี การให้ลุ้นการ์ดเหมือนเดิม ซึ่ง ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ด้อมเกาหลีเนาะ เราก็จะไม่รู้ว่าจะไปลุ้นการ์ดจากที่ไหนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าติ่งจีนก็ไม่ค่อยได้มีโมเมนต์อะไรอย่างนี้เท่าไหร่ ก็ ชอบอะชอบจริงๆเว้ย ก็ งานดีงานละเอียดต้องอัลบั้ม RISE นะจ๊ะ หวังว่าคราวหน้าเราจะได้ซื้อของวง RISE กันอีก รอบนี้เอาแค่อัลบั้มธรรมดาไปก่อน วี อาร์ พักก่อนนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครสุ่มได้การ์ดใครหรือว่า เอ่อใครแกะอัลบั้มเวอร์ชันอื่นมาก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขอตัวไป ชื่นชมสิ่งที่เราแกะออกมาก่อน อืม พอเนี้ยแบบเต็มที่จุกๆมาก รูปยังดูไม่ครบเลยนะจ๊ะ หนาเท่านี้ อืม นี่ เต็มที่มาก งานแบบว่า เอาจริงแค่นั่งดูอ่ะก็คุ้มแล้ว สวยสวยงามทุกสิ่งอย่าง วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้าเราจะมีอะไรมาแกะอีก รอติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่มันไนเจียนี่นา เหมือนกันเลยทุกคน